สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอน ถักดอกสี่เหลี่ยมนะคะ จะคล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าการต่อจะไม่เหมือนกันนะคะ จะต่อตรงชนกันแบบนี้นะคะ คราวที่แล้วจะต่อแบบนี้นะคะ แต่คราวนี้จะต่อแบบนี้นะคะ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มพัน ไหมที่เข็มนะคะ ด้ายจะเป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์สิบหกแล้วก็เข็มจะเป็นเข็มเบอร์ห้านะคะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ เบอร์ห้านะคะ แล้วก็คล้องไหมเป็นวงกลม เอ่อ คล้องไหมใน ในเข็มแล้วก็ขึ้นโซ่ห้า โซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็แทงไปที่โซ่ที่หนึ่ง ดึงลอดห่วงออกมาให้เป็นวงกลม ลอดห่วงออกมาเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่แล้วก็จะขึ้นต้นโซ่สาม แล้วจะถักพอหนึ่งคออีกสองครั้งรวมโซ่ได้เป็นสามนะคะ รวบพร้อมกันนะคะ คือพันหนึ่งครั้ง แทงลงไปข้างในวงกลมนะคะ ดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็พักไว้ พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ดึงขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดสอง และที่เหลือก็รวบหมดนะคะ ปลดหมดเลยนะคะ พอหนึ่งคอเราจะ ครั้งนี้เราจะทำไม่เหมือนพอหนึ่งคอครั้งเก่าๆนะคะ พอหนึ่งคอครั้งนี้จะพันหนึ่งครั้งแล้วปลดหนึ่งปลดสองปลดสองนะคะ แต่ คราวก่อนจะปลด ปลดสองปลดสองนะคะ อันนี้พอทำได้เม็ดหนึ่งแล้วนะคะ เราก็โซ่สี่ โซ่สี่แล้วก็ถัก เม็ดต่อไปพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกันนะคะ พันครั้งที่หนึ่ง ปลดหนึ่งปลดสองพักไว้ พันอีกครั้งเป็นครั้งที่สองดึงขึ้นมาปลดหนึ่งปลดสองแล้วก็พักไว้ แล้วก็พันอีกครั้งเป็นครั้งที่สามปลดหนึ่ง ปลดสอง แต่และที่เหลือก็ปลดหมดเลยนะคะ รวบหมดเลย ก็จะเป็นเม็ดที่สอง แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็เหมือนเดิมพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกัน เราจะทำทั้งหมดแปดเม็ดนะคะ นี่นี่สองเม็ดแล้วนะคะ ก็ทำไปอีก ปลดหนึ่งปลดสองพันอีกหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่งปลดสองพันอีกหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่งปลดสองแล้วก็รวบหมดนะคะ ก็ได้เม็ดที่สาม ก็ทำไปให้ครบแปดเม็ดนะคะ มีโซ่สี่ขั้นนะคะ ปลดหนึ่งปลดสอง พันหัวเข็มปลดหนึ่ง ปลดสองแล้วก็รวบหมด แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลดหนึ่ง พันหัวเข็ม ปลดหนึ่งแล้วก็ปลดสองแล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มครั้งที่สาม ปลดหนึ่ง ปลดสองแล้วก็รวบหมด โซ่สี่ นี่เราได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเม็ดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดที่เจ็ด
ค่ารักษามิเตอร์และค่าจัดส่งเอกสาร อันนี้คุณมานพ ทวีภูวดลนะคะ จากพรรคก้าวไกลก็ตั้งกระทู้ถาม
โซ่สี่ แล้วก็เม็ดที่แปด ปลดหนึ่งปลดสองพันหัวเข็ม ปลดหนึ่งปลดสองหลุดหมด พันหัวเข็มปลดหนึ่งปลดสอง พันครั้งที่สองปลดหนึ่งปลดสอง พันครั้งที่สามปลดหนึ่งปลดสองแล้วก็รวบหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้แปดแล้วนะคะเสร็จแล้วก็โซ่สี่ มาชนรอบตรงหัวเม็ดที่หนึ่ง แทงลงบนหัวของเม็ดที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วแถวต่อไปก็โซ่สามเท่ากับพอหนึ่งคอแล้วบวกโซ่อีกสอง ก็ถักในช่องแต่ละช่องจะจะถักพอหนึ่งคอสองครั้งมีโซ่สองขั้นนะคะ ก็ครั้งที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะปลดหนึ่งปลดสองนะคะ แล้วก็โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอครั้งที่สองปลดหนึ่งปลดสอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็แทงบน เม็ดถัดไป ปลดหนึ่งปลดสองปลดสอง แล้วก็โซ่สองก็เหมือนเดิมถักพอหนึ่งคอสองครั้งในช่องโซ่ ปลดหนึ่งปลดสองปลดสอง โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคออีกครั้งหนึ่งปลดหนึ่งปลดสอง ปลดสอง แล้วก็โซ่สองแทงลงไปบนเม็ด ปลดหนึ่งปลดสองปลดสองก็จะทำทุกช่องเหมือนกันหมดนะคะทำไปรอบเลยนะคะ แล้วก็ทำมาครบทุกช่องแล้วนะคะ นี่มาชนรอบก็โซ่สอง แล้วแทงบนโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ดึงลอดห่วงออกมา ต่อไปก็เป็นแถวสุดท้าย เราจะทำ ระหว่างช่องนี้นะคะ กลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สองมันจะมี มีหนึ่ง สอง สาม สี่หลักนะคะ สี่หลัก สี่หลักนี้เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะ โซ่สาม ในแต่ละช่องเราจะถักพอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง พอหนึ่งคอครั้งที่สอง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ทำบนหลัก หนึ่งครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง และช่องต่อไปก็ถักพอหนึ่งคอสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง ครั้งที่สอง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ทำบนหลักหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ช่องต่อไปก็ พอหนึ่งคอสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง ครั้งที่สอง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ทำบนหลักอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ทั้งหมดสิบหลักนะคะ พอหนึ่งคอตรงนี้จะได้สิบหลักก็หนึ่งช่องพอดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามช่องก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งลายนะคะ หนึ่งกลีบ พอกลีบต่อไปนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกัน แล้วก็จะถักโซ่เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็ ทำพอหนึ่งคอ หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองรวบพร้อมกันนะคะ ไม่ต้องมีโซ่ขั้น ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่งไปที่หลักถัดไป ปลดหนึ่ง ปลดสอง และที่เหลือก็รวบหมด อย่างนี้นะคะ รวบหมด แล้วก็โซ่เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็มาที่หลักถัดไป ก็ถักพอหนึ่งคอ ไปให้ได้สิบหลักเหมือนตรงนี้นะคะ เหมือนตรงนี้ ก็ถักไปสลับกันไปจนรอบเลยนะคะ ก็จะได้หนึ่งดอกนี้นะคะ ตอนนี้ดอกต่อไปเราจะเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะมาเชื่อมช่วงที่ ก่อนจะ อันนี้เป็นตัว วี หัวคว่ำนะคะ เราจะมาเชื่อมจุดนี้ กับจุดนี้นะคะ สองจุดนะคะ นี้เราทำตัว วี ไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เราจากโซ่สี่ เออ โซ่เจ็ด เราก็เหลือโซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ไปเกี่ยวหันหลังชนกันอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวตรงช่อง ช่วงที่สอง นี่ นี่ช่วงที่หนึ่ง ช่วงที่สอง แทงลงไปตรงโซ่ที่สาม โซ่ที่สี่นะคะ ครึ่งหนึ่งของโซ่เจ็ด คือโซ่สี่ ก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่สี่ โซ่อีกสามนะคะ สามบวกสามเป็นหก ตรงนี้หนึ่งเป็นเจ็ดที่เกี่ยวหนึ่งเป็นเจ็ด แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอ ในช่องถัดไป ในในหลักถัดไปนะคะ เจ็ดทั้งหมดสิบหลักนะคะ หนึ่งหลัก ในช่องโซ่สองหลัก ก็เป็นสองกับสาม แล้วหลักถัดไปเป็นหลักที่สี่ ปลดสองปลดสองปลดสองนะคะปลดหนึ่งปลดสองปลดสองนะคะนี่หลักที่สี่ แล้วก็ในช่องอีกสองหลักเป็นหลักที่ห้ากับหลักที่หก พอหนึ่งคอปลดหนึ่งปลดสองปลดสองแล้วต่อไปที่หลักต่อไปก็เป็นหลักที่เจ็ด ปลดหนึ่งปลดสองปลดสอง ในช่องต่อไปสองหลักก็เป็นหลักที่แปดกับหลักที่เก้า แปด เก้าแล้วก็หลักที่สิบ บนหลักถัดไปนะคะเป็นหลักที่สิบ แต่แล้วก็โซ่สาม ครึ่งหนึ่งของโซ่เจ็ดนะคะ อันนี้เราเกี่ยวตรงนี้แล้วเราจะมาเกี่ยวช่องนี้นะคะช่องแรกเนี่ย อันหลังชนกันก็มาเกี่ยวตรงโซ่ที่สี่เหมือนเดิม แทงเราไปตรงโซ่ที่สี่แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ถักโซ่สาม โซ่สามแล้วก็มา ในช่องต่อไปเราก็จะต้องถักพอหนึ่งคอสองหลักรวบพร้อมกันนะคะหลักที่หนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดสองพักไว้แล้วก็พันอีกครั้งหนึ่งลงหลักถัดไป ปลดหนึ่ง ปลดสองแล้วก็รวบหมด นี่นะคะ เราก็จะเกี่ยวกันนี่หนึ่งแล้วนะคะ หนึ่งลาย สองดอกนะคะต่อไปเราอันนี้เราก็จะโซ่เจ็ด อันไหนที่เราไม่ได้เชื่อมต่อเราก็โซ่เจ็ดแล้วก็มาถักพอหนึ่งคอสิบหลัก ถัดไป ก็ถักไปตามลายเลยก็ให้ชนรอบนะคะ พอเราถักสิบหลักแล้วนะคะเราก็มาโซ่เจ็ดแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ตัว วี หัวคว่ำ พอตัว วี หัวคว่ำเสร็จแล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาที่หลักถัดไปก็ถักคอหนึ่งคอสิบหลักนะคะ ก็สลับไปจนชนรอบเลยนะคะ ก็จะได้ดอกที่สองนะคะ ก็ถักมาจนรอบแล้วนะคะ ก็มาโซ่เจ็ดแล้วมาแทงตรงโซ่ที่สามที่จุดเริ่มต้น ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือก ต่อไปเราก็จะมาต่อดอกนี้นะคะ ช่วงนี้ดอกที่สามตรงนี้นะคะ ต่อจุดที่หนึ่ง จุดที่สองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักดอกมาจนถึง ตัว วี คว่ำนะคะ โซ่เจ็ดครั้งที่หนึ่ง พอโซ่เจ็ดครั้งที่สอง แล้วก็ถักโซ่แค่สาม แล้วก็ไปเกี่ยวจุดนี้นะคะ ก็แทงลงไปที่โซ่ที่สี่เหมือนเดิม แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอเจ็ดสิบหลัก พอหนึ่งคอเราจะใช้ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสองเสมอเลยนะคะ ทุกหลักเลยค่ะ พอหนึ่งคอ เพื่อที่ให้ตัวพอหนึ่งคอสูงขึ้น แล้วก็แน่นขึ้นนะคะ ปลดแบบนี้แล้ว หลักมันจะดูแน่นนะคะ ไม่หลวมนะคะ ถ้าปลดสองปลดสองแล้วดูมันจะหลวมหน่อย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสอง อันนี้หลักที่เก้าแล้วก็หลักที่สิบ แล้วก็พอไม่ได้เชื่อมก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาถักตัว V ตัว V คว่ำหัว พอหนึ่งคอสองครั้งรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาแทงที่โซ่ที่สามที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือกได้เลย เราก็ได้สามดอกเลยนะคะ อ๋อ อันนี้เกี่ยวผิดนะคะ เอาใหม่นะคะ ต้องเชื่อมตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเลาะก่อน เราต้องมาเชื่อมตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราก็โซ่สาม จากโซ่เจ็ดเราก็เหลือโซ่สาม แล้วก็ไปเกี่ยวที่โซ่ที่สี่ ดึงลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาทำตัว วี หัวคว่ำ แล้วก็โซ่เจ็ด ก็มาชนรอบตรงโซ่ที่สาม ดึงลอดห่วง แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือก ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราต่อได้สองดอกแล้ว สามดอกแล้วนะคะ พอดอกที่สี่ก็จะมาต่อตรงนี้กับตรงนี้นะคะ จุดนี้กับจุดนี้ ต่อหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราถักโซ่เจ็ดไปหนึ่งครั้ง พอครั้งที่สองก็โซ่สาม แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้นะคะ เกี่ยวจุดที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็เชื่อมไปตามจุดเลยนะคะ ลอดห่วง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาถักคอหนึ่งคอเจ็ดหลัก พอเกี่ยวไปแล้วนะคะ ก็โซ่สาม แล้วก็มาถักคอหนึ่งคอสิบหลักต่อไป พอพอหนึ่งคอสิบหลักแล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาเกี่ยวจุดที่สองเหมือนเดิมนะคะ ตรงโซ่ที่สี่ แทงลงไปตรงโซ่ที่สี่ แล้วก็ลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่สาม ก็มาทำพอหนึ่งคอสิบหลักถัดไป เอาทำตัว วี ก่อนนะคะ ตัว วี หัวคว่ำพอตัว วี หัวคว่ำเสร็จก็โซ่สาม มาเกี่ยวกับดอกต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ที่สามเหมือนกัน โซ่ที่สี่ ดึงลอดห่วง แล้วก็โซ่สามนี่นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอสิบหลัก แล้วก็ต่อ หนึ่งจุด สองจุด สามจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต่อจุดที่สี่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำไปให้ครบสิบหลักก่อนนะคะ พอครบสิบหลักแล้วก็โซ่สาม เกี่ยวจุดจุดสุดท้ายนะคะ ตรงโซ่สี่เหมือนเดิม แล้วก็แทงลอดห่วง ออกมา แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาทำตัว V ตัวนี้นะคะ ก็จะจบ ก็ต่อครบกันสี่ดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็ อันนี้โซ่สาม มาทำตัว V ตัว V หัวคว่ำ ตรงนี้ไม่ได้เชื่อมต่อก็โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็มาแทงที่โซ่ที่สามที่จุดเริ่มต้น ดึงลอดห่วง แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือกเลยนะคะ
สะสมโปร เราเข้าใจทุกความสายตา
สี่ดอกนี้ก็เอา เอาไปต่อเป็นเสื้อก็สวยนะคะ ทำเฉพาะเป็นต่อเป็นลายลายไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะออกมา เป็นลายที่สวยอีกหนึ่งลายนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ของ jim handmades เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีตำรวจนายหนึ่งที่รับผิดชอบ